สวัสดีครับ วันนี้กำลังเดินทาง มาลงข่ายกันนะครับ ที่บึงวงฆ้องนะครับ เพราะว่าเมื่อวานได้ปลาตะเพียนกันไป แปดโลครับ เฉพาะปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยครับ วันนี้ก็เลย พากันมาอีก พาลุงมาด้วยครับ อันนี้ก็เป็น เป็นทางลัดครับ ทางลัดที่เข้ามา น้ำไม่ลึกครับ มีทั้งปลาตะเพียนปลาสลาดนะครับ แล้วก็ปลานิล แต่หลักๆเลยจะเป็นตะเพียนครับ ตะเพียนตัวค่อนข้างใหญ่เต็มมือครับ ระดับข่ายห้าเซนหกเซนเจ็ดเซนครับ นี่ครับ ก็เป็น พื้นที่แบบ เป็นอ่างนะครับ เขาขุดเป็นอ่าง ที่พันกว่าไร่ครับพันสี่ร้อยไร่นะครับ แต่ว่าก็มีทำนาด้วยแล้วก็เขาก็เวนคืนมาแล้วครับ แล้วก็มี มีบางลูกที่น้ำแห้ง ที่เราจะไปลงข่ายก็ระดับ เข่า เอวแล้วก็ระดับอกครับน้ำก็เดี๋ยว ไปชมกันครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็เดี๋ยวขับรถก่อน นะครับ